曖昧な言葉なんかじゃ何一つ叶わない。わかってるわかってるんだ。縦横無尽にどこまでも羽ばたけたらないつの日も夢見てた。
เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ OverTopup ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจนก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ พบผมกันซีลอตวันนี้ได้เวลารีวิวตัวแล้วนะ เพราะว่าตัวซีซั่นใหม่มันมาก็ ผมก็ไปปั้นมาแล้วนะครับ อัพสกงอัพ skill อะไรเรียบร้อย นี่ ชาร์ลอตเวอร์ชั่นวิทยาลัยโคเวอร์นะครับ ก็คือชาร์ลอตชุดคุณครูนั่นแหละนะครับ โดยวันนี้เราจะมารีวิวกันว่าชาร์ลอตเนี่ยเจ๋งยังไง โดยผมเนี่ยทำไว้แล้วสี่ดาวนะ แต่ว่ายังไม่ได้คือรอกุญแจแห่งภพพานอยู่ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวค่อยห้าดาวไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเสริมแกร่งเนี่ยถ้าห้าดาวเนี่ยมันจะเร็วขึ้นถูกไหมเออมันจะเร็วขึ้น แต่ว่าโดนตีเนี่ยมีเออเขาเรียกว่าเมื่อเราโดนรับโจมตีเนี่ยเราจะได้เอ่อบวก เอส พี หนึ่ง แล้วก็แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าห้าดาวเนี่ยมันจะเพิ่มเวลาที่มันจะสะท้อนให้เพื่อนเนี่ยหมายถึงว่าให้สวนกลับเนี่ยเป็นสอง turn จากเดิมหนึ่ง turn นั่นเองนะครับเนี่ยอัพไปเนี่ยครับชาร์ลอตก็จะบวกเลือดบวกเอ่อ cri rate ทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไปบวก speed ตอนสองดาวสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก test ได้เลยนะครับ โดยชาร์ลอตเนี่ยเป็น supporter สีฟ้าเหมือนกับวิลเลียมอ่าเหมือนกับวิลเลียม โดยเราเนี่ยจะเล่นชาร์ลอตเป็นแนว support เต็มๆนะครับ ซึ่งมาดู skill กันก่อนดีกว่าว่า support อย่างชาร์ลอตเนี่ย skill เจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวผมไปเปิด effect skill ให้ก่อนนะครับ อืม จะได้เห็นกันเต็มๆ วันนี้เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ เดี๋ยว test ลงสนามจริงให้ดู อ่า มาดูชาร์ลอตกันนะครับ โดยชาร์ลอตเนี่ย skill ของเขาเนี่ยต้องย้ำก่อนว่าถ้ามีการ์ดจะเก่งมากนะ ถ้าหาการ์ดกันมาได้อย่างน้อยศูนย์ดาวก็จะเยี่ยมเลยนะ ผมก็ยังไม่ได้ไปอัพเพิ่มนะครับ ยังไม่รู้ว่าเฟโกเลออนจะได้เล่นหรือเปล่า อ่ะ skill แรกครับ Rapid Thorn นะครับ ก็คือเวลาเราตีเนี่ยเป็น damage แล้วเราจะสุ่มไปเพิ่มสวนกลับให้กับเพื่อนที่มี damage สูงที่สุดในทีม ซึ่งก็ต้องมาดูอีกทีว่าเป็นใครนะครับ skill ที่สองครับ เพิ่มพลังโจมตีดื้อๆเลย อันนี้มีผลกับโล่ลาเดสแล้วก็โล่โนเอลด้วยนะ คือเวลาเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย boost โล่ให้หนาขึ้นด้วยนะครับ แต่ผมเนี่ยมีพับป้องกันอย่างสมบูรณ์ เวลาตีมันจะติดบล็อกนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าผมเนี่ย มีการ์ด ถ้าทุกคนมีการ์ดของชาร์ลอตเนี่ย มันจะเพิ่มพลังป้องกันอีกหลังจากเพิ่มพลังโจมตี อ่าทำให้สามารถสวนได้นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีการ์ดก็จะไม่เพิ่มอะไรนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวขอไปดูการ์ดก่อนนะครับ การ์ดเนี่ยคืออะไรครับ นอกจากเพิ่ม skill ตะกี้แล้วเนี่ย ก็ยังเวลาโดนโจมตีเนี่ย ชาร์ลอตเนี่ยมี skill ติดตัวเมื่อกี้ที่ผมแปลให้ฟังตอนติดสองดาวใช่ไหมสองดาวเนี่ย ชาร์ลอตเนี่ย จะติด สามสิบหก เออไม่ติดตลอดอยู่แล้ว คือบวก เอส พี หนึ่งอยู่แล้วเมื่อสองดาวนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าคุณมีการ์ดใบเนี้ย มีโอกาสบวกอีกเบิ้ลอีก ถ้าอัพเต็มเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส พี เด้ง ulti รัวๆ เดี๋ยวไปดู ulti กันครับ ulti เนี่ยผมก็อัพเต็มนะ เพราะว่า ulti เนี่ยเพิ่มโต้กลับหรือสวนกลับให้เพื่อนๆเราเนี่ย ทั้งทีมนะ ทั้งทีม ก็เดี๋ยววันนี้ test ให้ดูว่าทั้งทีมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ สวนกลับได้ทุกคนเลยหนึ่ง turn ถ้าห้าดาวเป็นสอง turn ยำหวานๆเลยถ้าห้าดาวนะครับอ่ะส่วนผสานเนี่ยก็คือเพิ่มพลังป้องกันลดความเสียหายให้กับเพื่อนนั่นแหละ แล้วก็ผสานไปตามเนื้อผ้านะครับ ตามเนื้อผ้า นี่เห็นไหมฮะ ถ้า skill ติดตัวเนี่ยมีอีกอันหนึ่ง ถ้าเพื่อนเราเป็นสีฟ้าหมด ไม่คู่ต่อสู้เลยหนึ่ง turn ไม่ต้องโล่ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ เอ่อแล้วก็เนี่ยครับ ถ้าหนึ่งดาวเนี่ยจะบวก เอส พี หนึ่งเวลาโดนโจมตีนะ แล้วการ์ดก็บวกอีกอ่ะ อยู่ที่ว่าทุกคนหามาได้ไหมนะครับ มาดูเรื่องอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์เนี่ยผมก็จะใส่เป็น speed สี่ เนื่องจากว่าเราต้อง buff เพื่อนก่อน พวกนี้มันก็เป็นแนวต้องใส่ speed อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ป้องกันติดดาวไปสองเพื่ออึดหน่อยนะครับ อึดหน่อยประดับเนี่ยใส่ป้องกันไปให้หมดนะครับสองอัน แต่ว่าอันนี้มันมาเป็น เอ่อเราต้องการ defense สินะครับสร้อยต้องเป็น defense นะครับ crit rate มันก็ไม่ค่อยดีเท่าแต่ว่าอ๋อผมไปให้เวนเจียนใส่อยู่ไม่เป็นไรครับ test อย่างนี้แหละนะครับ defense จะได้เยอะหน่อยนะ ใส่สร้อยเป็นป้องกันนะครับอ่ะ มาดูพรสวรรค์ก่อน พรสวรรค์เนี่ยผมก็ใส่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ด้านบนเนี่ยก็เอาเป็นโจมตีเวทก็ได้ แล้วโจมตีปกติก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ ก็ค่าไหนสูงกว่าแล้วก็ใส่อันนั้นนะ ของมันใส่ได้ทั้งสองอย่าง แล้วก็ สีเขียวนะครับ เป็นสนับสนุนเนี่ยจะใส่เป็นปิดกั้น debuff เวลาเราบล็อกสำเร็จ ซึ่งต้านทานเนี่ยเรามี skill สองใช้แล้วมันจะติดบล็อกใช่ไหมมันก็จะช่วยให้เราไม่โดน buff นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มฟื้นฟูป้องกันอะไรไป ส่วนสีฟ้าป้องกันเนี่ยเราจะใส่ป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่มป้องกันเป็น turn นะครับอ่าหินใหญ่ๆก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ นี่ ชาร์ลอต ใส่แบบนี้นะครับ แล้วต่อไปล่ะ skill เป็นยังไง ไปดูกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปลองเล่นไปไปลงสนามให้ดูนะครับ ไปดูตัวอย่างกันแบบภาพสวยๆก่อนอืมภาพสวยๆก่อน skill แรกตีนะครับ ตีธรรมดาเนี่ยปุ๊บ กลับมาเพิ่มโต้กลับให้กับเพื่อนหนึ่งคนนะครับ skill สอง boost damage ดื้อๆทั้งสองอย่างนะ ทั้ง M damage P damage แรงโคตรเลยนะ boost ทีตีหน้าสั่นนะทุกคน แล้ว skill ulti นี่ทั้งทีมนี่ สวนกลับได้หมด นี่อาจารย์แบบว่า โกรธนะครับ เอา buff ไปนะครับ นี่ทุกคนสวนกลับได้หมดแบบโหดสุดๆ เมื่อทุกคนรู้จัก skill แล้ว ผมจะพาทุกคนไปดู โดยผมก็จะขออนุญาต เพื่อนๆในกิลก็แล้วกันนะว่า ซวยไปนะครับ ผมมาทำคลิปพอดีก็ขอตีหน่อยละกันนะ นี่ผมเตรียมทีมไว้แล้วก็ทีมที่ผมจะใช้ test ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น โดยทีมที่ผมตีเนี่ยเป็นทีมระดับพลัง สองแสนห้าหมื่น นะ ไม่ใช่ทีมแบบตีคนไก่กามาให้ทุกคนแบบว่าเฮ้ย test มั่วๆว่าไม่ใช่นะครับ เรา test พลัง สองแสนห้าหมื่น ขึ้นให้ทุกคนได้เห็นนะครับ โดยผมจะใช้จูเลียสนะ ชาร์ลอตแล้วก็ โนเอลกับลาเดส ซึ่งผมจะใช้สองโล่นะ แล้วก็ลาเดสเนี่ยผมจะผสานกับจูเลียส ส่วนชาร์ลอตเนี่ยจะผสานกับโนเอลนะครับ ซึ่ง ชาร์ลอตมันไม่ได้มีผลอะไรถ้าจะต้องผสานนะครับ แต่ว่าลาเดสเนี่ยเวลาผสานมันยั่วด้วยนะก็เอาเป้าเดี่ยวดีกว่านะครับไป ทีมอย่างนี้แหละนะครับ ผมก็เพิ่งจะคิดหลังจากที่ผมเปิด ผมเพิ่งจะเปิดตัวเสร็จผมก็มาทำคลิปให้เลยนะครับ เอาเป็นเวนเจียนแล้วก็โอ้มาแล้วครับผสานก่อนเลยตีไปที่ลาเดสเราก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ามาถึงชาร์ลอตเนี่ยเราจะสวนเลยไหมแต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่มักจะใช้โล่นะครับ เวลาเขามีตัวโล่สองตัวแบบเนี้ยเราก็ไม่มีอะไรครับ boost ก่อนเลยนี่ boost damage ให้กับเพื่อนเราก่อนเลยนะครับ ผมก็ boost เลยไปที่โนเอลนี่ ถามว่า boost ทำไมให้โนเอลอ่ะ ก็เดี๋ยวโนเอลจะโล่จัดๆไปเลยนะครับ แล้วทีนี้พอมาจูเลียสเนี่ยเราก็ อ่า stun โนเอลเข้าไปก่อนครับ นี่ลูกพุทลูกบอลเวการเวลาแล้วโนเอลตายเลยเดี๋ยวทีนี้ก็หวานหวานแล้วครับ โอ้โหเฮ้ยจูเลียสผมมันคือ ออโล่แล้วนะครับจูเลียสผมแรงไงเพราะว่าผมพอ patch อันนี้มาเนี่ยผมไม่นี่ไง ผม ผมเอาหินม่วงไปเสริมแกร่งให้สุกูจูเลียสขึ้นนะครับ อ่ะลาเดก็โล่โล่กันเต็มไปหมดโล่อย่างหนาทุกคนเห็นไหม พอได้ buff จากชาร์ลอตปุ๊บโล่อย่างหนาครับเดี๋ยวดูโล่ดูโล่โนเอลนะครับดูโล่โนเอลนะครับ ปุ๊บ โอ้โหเท่ากับโนเอล ulti แล้วค่อยโล่อะ โล่กันหนาเตอะแล้วก็เนี่ยครับ ชาร์ลอตบอก สวนกลับทั้งทีมนะผมปล่อยเมาส์เลย สวนกลับทั้งทีม แล้วมาดูว่าเขาจะทำไงครับจูเลียสแจกบอลปึ๊บโดนสี่คนตีหนึ่งสองสามสี่โอ้โห เอามาอีกสี่คนหนึ่งสองสามสี่โอ้โห เอาดิ เป็นไงฮะ นี่ถ้าโนเอ่อชาร์ลอตห้าดาวนะ ถ้าชาร์ลอตห้าดาวนะครับ แบบเนี้ยสอง turn สวนมันยุยี่อ่ะถูกไหมสวนกันยุยี่สอง turn นะครับ ดูดิ จูเลียสจะไปเข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่แล้วนะครับ โอ้โห ใช้กับโนเอลโนเอลไม่รู้จะผุดจะเกิดยังไง เพราะว่าตีหมู่ทีไรก็โดนสวนสี่คนน่ะ นะ ตีหมู่ที่โดนสวนสี่คนน่ะทุกคนนะ แล้วชาร์ลอตอะ เวลามันโดนตีมันเพิ่ม เอส พี ดูนะ ถ้าใช้ skill สองให้จูเลียสนะ จูเลียสเพิ่ม Attack เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค นี่ขนาดลาเดสตียังแรงนะครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูดูจูเลียสผมตีเบนเจียนเขานะครับ ตีแปะเข้าไปตายเลยครับ คือมันแรงมากครับ buff ของชาร์ลอตมันแรงมากครับ โอ้โห ไม่ต้องดูแล้วครับ คือ ตีทีหน้าสั่นนะบวกทั้งไอตัวที่ใช้ทั้ง เอ็ม เอ ที เค พี เอ ที เค ครับ นี่คือผมยังไม่ห้าดาวถูกไหมคือถ้าหากว่าห้าดาวเนี่ย โอ้โห เฮ้ย น่าจะสนุกเลยล่ะ แล้วก็ ตะกี้ผม ulti ไปแค่ครั้งเดียวใช่ไหม คือถ้าคนที่เขาแบบว่าการ์ดห้าดาวด้วยอย่างไกหงิดหรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกคนลองนึกภาพดิ อัพ skill ไปเนี่ย เนี่ยนะครับ อัพไปสองเอ่อสัก สามดาวอะ สามดาวนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ โดน skill ตีหมู่มาแป๊บเดียวมี ulti อีกแล้ว สวนสอง turn โอ้โห เฮ้ย มันโหดจัดเลยนะ ผมว่ามันอึดด้วย แล้วก็ ใน meta เนี้ย คือ เอช พี เพิ่มแต่ว่า พอโต้กลับแล้ว ขยายเวลาไปหนึ่ง turn เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างโกงเลยครับ นะ ค่อนข้างโกงเลย แล้วก็สอง turn โดนสวนโนเอลตีมาโดนสวนแบบสองรอบอ่ะ โดนตีสี่คนสองรอบอ่ะ ทุกคนลองนึกภาพดิ แบบว่า เจ๋งเหมือนกันนะ ผมว่าโอ้ผมก็อัพ ulti เต็มเลยให้มันได้สวนชัวร์ๆแล้วก็เดี๋ยว skill เนี้ย ถ้ามีงบเนี่ยผมแนะนำว่าอัพเต็มดีกว่านะครับ skill ของ boost skill สองอัพเต็มเลยอัพเลยครับ เพราะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่าโห boost เอาง่ายๆนี่หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเท่ากันเลย เท่ากับของโนเอล ulti เลย แต่ใช้ให้ทุกคนน่ะ เนี่ย โนเอลห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยเห็นไหม เพิ่มเวทโนเอลใช้เวทกลางโล่เมื่อกี้ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงว่าเท่ากันเลย แต่เมื่อกี้ผมไปอัพเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วมี attack ด้วย เออ นะ คือทีนี้เนี่ย จูเลียสก็เลยโคตรแรงนะครับ จูเลียสผม crit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีก็ โอ้เฮ้ย มันเหมือนกันนะ ชาร์ลอตเนี่ย ทุกคนต้องไปลองเล่นดูแล้วก็ ถ้าใครทำได้ผมแนะนำว่าขอสองดาวขึ้น ให้มันบวก เอส พี เวลาโดนอัด แล้วจะได้ ulti บ่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครมีห้าดาวผม โอ้ย เดี๋ยวจัดทีมดูนะครับ ผมว่าโหดเลยเล่นทีมฟ้าล้วนเลยอย่างนี้ก็น่าจะเล่นได้ด้วยในอนาคตนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะ วันนี้ว่ามารีบมาทำคลิปให้นะ เห็นทุกคนเปิดโนเอลกันแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝาก subscribe ด้วยนะครับ
あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日君という希望という。